วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนครับมารีวิวอพาร์ตเมนต์นะครับใกล้สนามบินฮาเนดะกันซึ่งที่เราจองกันไว้ทุกคนเป็นแบบอพาร์ตเมนต์นะคล้ายๆโรงแรมอ่ะเวลาใครเช็คอินนะครับนี่มันจะเป็นกล่องแบบเช็คอินให้กดรหัสตรงนี้นะครับเราจะมีกุญแจอยู่ทางด้านในพอเราขันกุญแจได้ออกมาปุ๊บมาเดินเข้ามาดูข้างในกันพอเราเดินเข้ามาทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวตรงนี้ก่อนละกันเนาะเข้ามาก็จะมีเตียงนะครับนอนได้2คนแบบสบายๆเลยนะแล้วก็มีทีวีนะครับมีตู้เย็นไม่มีน้ำให้ไม่มีอะไรให้นะครับมีแค่ตู้เย็นแล้วก็มีไมโครเวฟมีกาต้มน้ำให้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากมาดูทางฝั่งนี้ครับทุกคนทางฝั่งนี้นะครับก็มีไม้แขวนเสื้อมีผ้าเช็ดตัวให้2ผืนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแบบทิ้งขยะที่ญี่ปุ่นใครก็รู้ใช่ไหมว่าการทิ้งขยะมันต้องแยกไปทั้งหมด3ชนิดนะครับก็จะเป็นแบบขยะเผาได้อันนี้จะเป็นขวดพลาสติกอันนี้ก็จะเป็นขยะเศษอาหารนะครับแล้วก็มีปลั๊กพ่วงให้ด้วยเช็ดชู่เยอะมากนะครับโอเคก็ ภายในห้องนอนก็มีแอร์ให้นะครับแล้วมี2ชั้นนะทุกคนนี่มันลองดูข้างบนอ่ะมันมี2ชั้นนะครับ โอเคข้างบนมีชั้น2นะครับแต่ไม่สามารถขึ้นได้นะมาเดี๋ยวมาเดินดูในครัวก็มีแก้วมีน้ำมีอะไรให้สิ่งอำนวยความสะดวกสามารถทำอาหารได้นะครับอันนี้เป็นห้องที่เราใช้แล้วนะทุกคนก็เข้ามาก็จะมีอะไรให้นี่ facility มีมีดให้ด้วยนะฮะอันตรายนิดนึงนะ โอเค ถัดมาตรงนี้ครับมีหม้อหุงข้าวมีกระทะให้สำหรับใครที่อยากทำอาหารนะครับครบครันมากดูห้องน้ำกันดีกว่านี่เป็นห้องน้ำแบบว่าแยกโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับก็โอเคเลยสะอาด ใหม่กิ๊บเลยนะอพาร์ตเมนต์เนี่ยมาถัดมานะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำครับทุกคนมีอ่างสามารถแช่ได้คนเดียวหรือแช่2คนก็แบบเข่าชนกันนิดนึงนะแล้วก็มียาสระผมแชมพูให้ครบทั้ง2ชุดเลยนะครับโอเคมาดูโซนถัดมากันนะครับตรงนี้จะเป็นโซนเก็บของสักนิดนึงมีไดร์เป่าผมให้นะครับก็โอเคเลยแหละแล้วก็มีเครื่องซักผ้าให้สำหรับใครที่อยากตากผ้าทุกคนซักผ้าแล้วก็ตากในห้องน้ำได้เลยนะครับแล้วก็นี่จะเป็นตู้รองเท้านะฮะตู้รองเท้าทั่วไปเลย โอเค จบการรีวิวก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนวันที่เราจองวันนี้มันจะเป็นเดือน3วันที่14นะครับก็มันจะตรงกับวันช่วงธรรมดาเพราะฉะนั้นค่าห้องมันจะถูกนั่นเองนะครับผมจองประมาณ 7,000 แต่รวมค่าธรรมเนียมค่าทำความสะอาดแล้วประมาณ 13,000 เยนทุกคนอยู่ใกล้สนามบินฮาเนดะชื่อขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะครับส่วนใครที่สนใจก็รีวิวให้หมดแล้วหน้าตาแบบนี้อ๋อลืมไปจากสนามบินมาที่นี่ประมาณ3กิโลนะครับเรานั่งแท็กซี่มาประมาณ 1,600 ทุกคนไม่แพงนะครับ 1,600 เยนนั่นเองเนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์ให้ด้วย